สวัสดีครับผมพบกับ ผมนะครับทอมเมืองกาญจน์นะครับ วันนี้ นำเสนอนะครับ คลิปนะครับ วัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญแห่งสุสานทุ่งมนนะครับ วัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ก็เป็น ตะกรุดหลวงปู่นะครับตะกรุดสิบสองดอกนะครับหลวงปู่หงษ์ นะครับผม ก็ อย่างที่เคยศึกษามานะครับผม ถ้าเป็นของหลวงปู่ทำเองนะครับผม ฟังผมก่อนนะ ถ้าเป็นของหลวงปู่ทำเอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับจะเป็นเชือกแดง นะครับผมอย่างแรก และตรงตะกรุดนะครับจะไม่มีรอยกดลึกทะลุออกมาด้านนอกให้เห็นนะครับเหมือนที่ พวกลูกศิษย์สร้าง สังเกตถ้าเป็นตะกรุดสิบสองดอก ยุคหลังๆเนี่ย รอยกดจะทะลุออกมา ให้เห็นด้านนอกเลยครับปูดออกมาเลยอันนั้นคือ ที่ลูกศิษย์สร้างนะครับผม อันนี้พูดคร่าวๆนะครับผมตะกรุดสิบสองดอกดีอย่างไรโอ้โห ครอบคลุมเลยครับครอบคลุมเลยนะครับต้องบอกเลยว่าครอบคลุม ครอบคลุมมากๆนะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับป้องกันคุณไสยพูดผีปีศาจนะครับ โชคลาภนะครับเมตตามหานิยมเป็นเลิศนะครับหลวงปู่หงส์ครับ รู้กันอยู่ว่าท่าน นะครับ เก่งด้านไหนบ้างนะครับต้องบอกเลยว่ารู้กันอยู่จริงๆสวยนะครับสวย นะครับสิบสองดอก เชือกแดงนะครับ เข้าสูตรเลยนะครับ บูชาดีนะครับอาราธนาดีผมใช้บทพระคาถาบูชาก็ บทนะเมติเหมือนกันนะครับผม นะครับตั้งนะโมสามจบนะครับคาถา บูชาพระเครื่องของหลวงปู่หงส์ทุกๆชิ้นทุกๆวัตถุมงคลผมใช้บทนี้ ทั้งหมดนะครับตั้งนะโมสามจบนะครับ กล่าวบทว่านะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะปัจจคะนะเมตินะครับ สิบสองจบนะครับตามที่ ตำนานว่าไว้ตามที่บทความว่าไว้นะครับสิบสองจบดีนักแลนะครับผม บางครั้งผมก็สามจบห้าจบนะครับสิบสองจบนะครับแล้วแต่โอกาสนะครับ หรือว่าจะ ภาวนาสั้นๆว่านะเมตินะครับเรื่อยๆเรื่อยๆนะเมติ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 ภาวนาเป็นนิดก็ได้ครับเหมือนนั่งสมาธิแล้วกำหนดลมหายใจ อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผม ครูบาอาจารย์นะครับ เทวดา รับรู้ได้นะครับผมตะกรุด สิบสองดอก สวยนะครับนะครับสถานะตอนนี้คือทอมเมืองกาญจน์นะครับ ปล่อยนะครับปล่อยให้เช่าบูชา นะครับ ติดต่อทอมเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม แอดไลน์แอดได้ตามเบอร์นี้เลย นะครับผม ผมบอกเลยว่า สวย ครบสูตร นะครับ เข้าสูตรเลย แต่ผมก็ปล่อย ในราคา ที่สูงกว่าลูกศิษย์ทำนะครับ ผมบอกก่อน นะครับ แต่ไม่ได้สูงมาก จน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ อาๆ จับต้องไม่ได้นะครับ จับต้องได้แน่นอนครับสำหรับ ตะกรุดสิบสองดอกนะครับ ของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ ดูครับ สวย เชือกเดิมครับ เชือกแดงเดิมนะครับ ตัวตะกรุดไม่มีรอยกด นะครับโผล่ออกมาด้านนอกเหมือนที่ ผมได้บอกไว้ก็คือเหมือนที่ลูกศิษย์ได้จัดสร้างถวายนะครับ ไม่มีแน่นอน สวยนะครับ ครบสูตร ใส่ปลอกป้องกัน นะครับ ปลอกพลาสติกคล้ายๆยางนะครับ ป้องกันอีกทีหนึ่ง สุดยอดครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดวัตถุมงคลจริงๆนะครับผม มาครับ ใครสายหลวงปู่หงษ์มาครับ ใครที่ ชื่นชอบศรัทธาในตัวหลวงปู่เหมือนเชกเช่นผมนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับผม จัดไป นะครับ ถ้า วัตถุมงคลอันนี้ เลือกท่าน ให้เป็นเจ้าของ ท่านจะได้สมใจปองแน่นอนครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ทอมเมืองกาญจน์จากไปก่อนนะครับ ฝากไว้กับตะกรุดสิบสองดอกนะครับ ของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ แห่งสุสานทุ่งมนครับ โอเคครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม